แม่งหายหัวกันหมดไงสำหรับหน้า
ก็กูติดงาน
เปิดบูธต้อง กูเปิดบูธต้อง2 อาทิตย์
ติดงาน
ด้านเมื่อกี้เล่นแม่งไม่เคยชนะเลย
ไอ้ท่านเพลงอะไรวะที่มึงเปิดตอนนั้นน่ะ
<laughs> กูจะรู้ไหมเนี่ย
ก็จำได้ปะ
ว่าง
ฮะ
ที่ไอ้ตอนมันเปิดบ่อยๆอ่ะ
โอ้โห บ่อย
อะไรซ่อนมันกลับบ้านนะทำไม
เออ
สะอ๋อสามร้อยบาท
ทำไมอ่ะ
ผมก็นึกว่าเพลงญี่ปุ่น
มีคนก็
ไอ้
มีฟิวสองคน
Need to use your drone to locate a bomb.
ไปนะ ตาม ไปยังปีนเข้าไปหา
เอานอนจ้า
ไปดูชั้นบนกันเลยห้องนอนใช่ปะ
ระเบิดที่เลือกมา
Be advised your drone has located a bomb.
ข้ายัง
เอ๋
เสียงประทัดดังกังวาน เสียงซีโฟดังกังวานบ้านนา มึงเดินเข้าไปทำไม
Insertion in 10 seconds. 5 seconds.
ไปแล้วเอ้ย
เรียบร้อย
ไปอย่างน้อยก็เหลือกูแล้ววะ
คนสปอตไม่ใช่กูด้วย
You found a bomb.
นะและกูโดน
Make your way to its location and defuse it.
ยิง
ไป go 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 go
go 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 เขานี่เลยเนี่ยอันเนี้ยง่ายเนี่ยหน้าต่างเนี่ยง่าย เชื่อกูซ่อนนี่
เนี่ยเหรอ เนี่ย
จริงเออนี่ที่กูอยู่นี่ งะงะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยแล้วมันไม่ใช่นั่นเหรอไม่ใช่ โทษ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 
ผมไม่ไปแล้ว
โอ้ย
ผมไม่ไปแล้ว
ตายตายตาย
ผมบอกแล้วผมโดนระเบิดพี่ฝอน100%
โดน แค่เกือบเกือบ
โอ้หลายรอบ
กูนึกว่าซันกูลืมไปกูเลือกผิดตัว
เฮ้ยจริงเหรอ
เฮ้ยระเบิดมา ใครปาระเบิดมาเนี่ย
ไอ้หมาเก็บไปแล้ว
ใครปาระเบิดมาเนี่ย ปามาหาผมอีกแล้วพี่ฝอนโอ้ย
ไอ้หมาเก็บไปแล้วระเบิดพี่อะที่พ่าย
ตามเราควาน
มันมัน
โอ้ย
See who's nearby.
ตามเราควานจริง
สองตัวสามตัวดมไปสองตัว มีโล่โล่กับไอตัวดูหลังกำแพงอยู่หลังกำแพง
บ้านป่า
เอาสองอยู่หลัง นั่นเลยนั่นเลยตัวนั้นเลย
อุ้ย
Defuser is no longer in your
เออ
แจก
possession.
เอาหัว
กันทุกป
ซ้าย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 สองตัว
ี แล้วเธอไปอยู่ไหนกัน
เร็ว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 
เหลือโล่ตัวเดียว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 ทุกคนบุกทุกคนบุก
เร็วเร็วเร็ว
Defuser is now secure.
ทุกคนบุก เออ
เวน
เออเออ
เออเออ
ทำแจกไข่แดงแจกกัน
Op 4 eliminated.
ทุกป
Friendly mission successful.
ี
เร็วเร็วเร็วเร็
พี่รู้ไหม
งานจบแล้วมึงมาที่หลังไอ้สัส
ผมโดนระเบิดพี่สอนสองลูกอะ ลูกแรกหน้าประตูไปด้วยกันลูกที่สองผมหนี
กูลืมไปว่า
ผมขึ้นไปข้างบน
มันไม่ใช่ตัวสั่น
ปาขึ้นมาข้างบน
มึงต้องเปิดเต่าน้อยกลับบ้าน
สาวน้อยกลับบ้านค่ะ
แล้วพี่ปาขึ้นมาข้างบนทำไมปามาหาผมทำไม
กูก็นึกว่าห้องมันอยู่ฝั่งนั้น
ลูก ไอ้มาร์ควิ่งเก็บระเบิดพี่เข้าตัวไปตัวลูกหนึ่งเมื่อกี้เนี่ย
มากูเก็บยังไง
ไอ้ม้าก็แค่ลูกเดียว
กูยิงไปแล้วมันไม่เดะไม่แตกอ่าเข้า
อ๋อ
มี
หัวมึงเลย
รอบนี้ไม่มีระเบิดแล้วโต้
กูก็ว่าเอ้ยใครยิงมาอะไรวะ
ไม่มี
กูก็ว่ามึงยิงตรงไหน
ไม่มีแล้วไม่มีระเบิดละ
กูจะเปิดตรงนั้นแหละเปิดไอ้กำแพงที่ก็เปิดนั่นแหละเพื่อจะยิงโลแหละ
เปลี่ยนให้ละ
Need to use your drone to locate a bomb.
กูก็กดอย่างมั่นใจว่าสั่นแน่นอน
เต็มหน้าผมเลย
หมอ
ไอ้เหี้ยมาร์ค
ข้างล่างจ้าข้างล่างจ้าข้างล่างค่ะทุกคนเรียบร้อยมันอุดรูให้กูเข้าแล้ว
จอดิจอดิ
เหี้ยอะไรบ้า
ตัว
เอาจอมา เอาตัวจอมา
ตัวจอดตัวฟิวมาให้หมด
โดนกูก็ไม่มีค่า
Drone has located a bomb.
กูก็ไม่มีค่า ไม่ไปก็ได้วะไอ้เหี้ยชมหิมะไปแล้วกัน
ไม่ฟ้า
ไปไม่ได้
เธอไม่มาสักที
In 10 seconds.
นี่แหละ เดี๋ยวมันสปอนคิวตรงนี้
มันยิงวายทิ้ง
5 seconds to go. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
ดังกลางวานว่า แล้วมึงหยิบลูกเกี้ยงออกสักที
วางตรงนี้นะจ๊ะ
พี่ก๊อตมีเคมอลไหมวางเคมอลข้างบน
ไม่มี
ผมมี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 
เห็นลูกเกียงเดินมาทั้ง
มาขึ้นไงอะ
โต๊ะโต๊ะโต๊ะปลาเลยโต๊ะ
แป๊บนึงนะเพื่อน
ยินมันแฟดนี่หว่า สร้างกระแสให้ละ
ดีนะข้างล่าง
เฮ้ย ไม่ทันไงล่ะ
ติดเหล็กกูลืมไป
หวยเอ้ยแต่จะกล้าเจอหัวแตกแล้ว แม่งฉาบปูนอันก่อน
เฮ้ยเรามาขึ้นข้างบนยังไงอะ มันจะเดินขึ้นข้างบนวางเฮมอไง เนี่ยเดินไง
ตรงเดินตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
อ๋อเดินมาอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ
Defuser is now secured. You must recover the defuser.
ทำไมอะ ตกติด
อุตส่าห์หลบอยู่มุมแล้วนะยังตามมายิงอีก
ไม่น่าเลยพี่ก๊อต
ตรงประตูอะ
มาเอ้ยเออ
เออ
ตกใจหมดตัวเหี้ยเลย
เอาแล้วตรงประตู
มาคือฟิวข้างบน
โตโตพี่ให้เออพี่ให้
วางตรงนี้แหละวางตรงนี้แหละใกล้ๆตรงนี้แหละ
มันทิ้งยังไง
You have dropped the defuser. The defuser has been secured.
ระเบิดก็อยู่ที่บักอยู่ เออเอ็กโค
โอ้
Defuser is no longer in your possession.
เรียบร้อย
โอ้ยมันรู้สึกตัวทันไอโคอยู่ข้างบนตัวนึง
เอ
เฮ้ยไอ้นี้มันอยู่ขวาเออเนี่ยโต๊ะเข้าเลยเข้าเลยไอโคอยู่บน
Op 4 last stop standing.
ระเบิดที่
แล้วผม
แต่มัน
มาร์กกันดิ
ไม่มีระเบิด
ลงจากบันไดซ้ายบันไดซ้ายมันลงบันไดซ้ายโต๊ะ นี่แหละโอ้ยปิดอย่างนี้ไปเอาระเบิดมาวางเลย
สอดไปช่วยห้อง กันแล้ว
ระเบิดอยู่ไหน
ระเบิดยังนอก
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
อ้าวทำไมมันอยู่ในตัวพี่วะ
อยู่ที่มาร์กก็มาร์กวิ่งผ่านระเบิดมาร์กก็เก็บออโต้ดิ
เออเนี่ยมันอยู่ข้างบนนี่แหละ ขวาที่มันยิงที่นั้นมันอยู่ขวา
ในห้องไม่มีหรอกมันอยู่ข้างนอก
สแกนผมตรงไหนวะ
มันโดน
ไอ้สอน
โดมอยู่ไหน
ไอ้โคโต
มึงตามมึงวิ่งตามหาไอโคดิ
ไม่ต้องหาหรอกโตเอาระเบิดมาวางชั้นล่างเลย ง่ายง่ายกว่า
นี่ไง
Friendly, last operator standing.
อยู่ ชั้นบน บันได
อ่ะชิปหายแล้วกูขึ้น
15
ขึ้นไปบนบันได
ไปยังไงล่ะ
seconds remaining.
เนี่ยลอดไปลอดขึ้นไป
มันอยู่ตรงไหน
10 seconds left.
อยู่บนหัวมึง
พอมาร์คตั้งนี่ไว้ไง
5 seconds remaining.
มาร์คตั้งยิบออโต้ไว้มันก็เป็นกันนะ
The defuser has been recovered.
บน
Time limit reached.
เว้ย
พี่บอกเลยว่าระเบิดจะอยู่ที่มาร์คนะ <laughs> แล้วก็เชื่อพี่
เอ๋พลาดเลย
พลาดจริงเมื่อกี้ เต็มๆเลย
เอ็กช็อต
อุตส่าห์ลบมุมยังตามมายิง
<laughs> มุมกล้องนี้ยิงหัวเพื่อนมาเยอะแล้ว
เราก็อุตส่าห์เดี๋ยวเราล็อกไอ้ตรงนี้ให้ไอ้ตรงบันไดเนี่ยล็อกไว้
มันจง มันจงใส่อะ เอ๊ะมันยิงไปทางไหนวะ
<laughs>
มันไม่รับคมไง
เออมึงอะมึงไม่รอบคอบ
We need to locate a bomb.
มันน่าจะห้องเดิมแล้ว ห้องนู้น
ห้องนอนแน่นอน
ไอ้ห้องนอนใหญ่อะ
ได้เจอที่ตามหา มาแสนนาน
เปิด speed boost
ข้างล่างนะ
Advised your drone has located a bomb.
เปิด speed boost เป็นไงพี่ก๊อต speed boost ผม
อะ พี่ไม่รอด
speed boost ผมเป็นไง
ใครรอด มั้งมีโดนรอด
Insertion in 10 seconds.
อย่าห่วงเล
มึงยังจะเห็นกูอีกเนาะ
ย
Insertion in 5 seconds.
นะครับปัดไอตัวนู้นแน่
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
ห้อง ต้องตามมีนะ
Ready to breach. Breach.
เฮ้ยโดเดโก้ยิงไม่ทัน
ให้ขึ้นบันไดไปโตขึ้นบันไดไปเหรอ
ใช่ใช่
ขวาห้องขวาโตห้องขวา
ห้องขวามีอะไรใช่ไหม
มีตัวขวาขวา
ห้องซ้ายซ้ายซ้ายมันจะมีวะ
นี่เก็บนี้ก่อนเก็บนี้ก่อน เก็บหมังหนึ่งก่อน
ขวาใช่ไหมแต่พี่ฟิวพี่ฟิว พี่ฟิวห้องขวา
โตเก็บข้างหลังนี้ก่อนเก็บหมังหนึ่งก่อนเนี่ยในห้องเฮียเนี่ย
ข้างหลังไหน อ๋อ
บอกแล้ว
ผมมองไม่เห็นมาร์ค
ไอ้เหี้ยมันอยู่ข้างล่าง
ผมหามาร์คอยู่เนี่ย
Defuser is no longer in your possession.
โอ้โหหัวแตกสามตัวเลย
มันอยู่ชั้นใต้ดินหนึ่งตัว
กูฆ่ามันแล้ว
เนี่ยมันมีตัว หนึ่ง mark สี่อะ
Friendly, last operator standing.
โอเค
mark สี่วิ่งผ่านกล้องไปแล้ว
อยู่บันได ไอโก้อยู่บันได
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาตอนนั้นแหละเต็มวิ่งเลยเนี่ย
แป๊บนึงปิดเพลงก่อน
เออ
ทีซะด้วยสัตว์นี่วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วออกขวาออกขวา
เออปล่อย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 
mark สี่
มาสี่
ปล่อยปล่อย
บันไดบันได
เหลืออีกตัวเหลืออีกตัว
ล่างหลังล่างล่างล่างเนี่ยหลังมึงเลยนะ
Op 4 eliminated all friendly.
ใครลุกไม่ทัน
นี่เลยตัวเดียวกับกูเลย อ้าว อ้าวไอ้มาร์คขวดแดงได้ไงวะ ช่วยอย่างงี้
นี่ความรู้สึกฉัน
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างเลยข้างล่างเลย เออ ข้างล่างไปเลย
จะไปแก้แค้นอ่ะ
ก็ใจเธอ
อ๋อ
ไฟฟ้าไฟฟ้าหนึ่งตัว
อ่ะ
ไม่จำเป็นหรอก
เมื่อกี้เห็นมีคนหยิบไฟฟ้าไปแล้วนี่
เออให้มันเปิดมาเลย ให้มันเปิดมามันเข้ามา กูจะยิงหัวให้หมด
ห้าวจริงๆไอ้สัส
Protect the bombs.
เออเปิดไปเลยเปิดประตูลงรถไปเลย
Op 4 has
ไปมันยาก
เสียงประตู
located a bomb. Plan your defenses accordingly.
มันเกินไปว่ะ สู้ไม่ได้หรอกอ่ะ แต่ได้ถ้ามันเข้าระเบิดกูสองตัว มึงต้องอุดนี้ให้หมดอ่ะ มาเป็ดอันนี้แหละ
Wall reinforced.
ถูกสแกน
10 seconds to insertion.
จากตรงไหนไม่รู้
นี่ดูนี่ แตกละ
5 seconds left.
ติดระเบิด sticky bomb ไว้ตรงไอ้นั่นนะ
Located a bomb. Get ready to engage.
เออใจ เธอเคย
เป็นบนเว้ย ยิงอะไรวะโดน
ชั้นบนเลย
ไปจอด จอดนี่
กลัวชั้นบนนะ อ้าว
เออ
สวย
เออเลยนะเขาอย่างงี้เออเลยนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาร์ควิ่งมาร์ค
ผิว
เอามันเข้าห้องล่างมาแล้ว
วิ่งไอ้เหี้ย
แล้วกูดูดอะไรก่อน
มันก็โดนมันฆ่าไง
โอ้ย
มันเข้าห้องนั้นไปแล้วนะ เข้าห้องติ๊กซ่าไปแล้วนะเข้าห้องติ๊กซ่าไปแล้ว เข้าห้องติ๊กซ่าไปแล้ว
อุ้ย
Op 4, last stop standing.
ห้องติ๊กซ่าห้องติ๊กซ่า
บันไดมีตัวนึงระวัง
โอเค
อ้าว
Friendlies
บันไดอะไร
เพื่อนดีกว่า
victorious. Hostiles eliminated.
บันไดอะไร
กูเห็นไวๆอะก็ไม่รู้ว่าใคร
มีคนโดน3 เม็ดอะ
ใครวะ
ตึมวะ
มีคนโดน3 เม็ดอะแบบตายไปเลยไม่มีทางล้มอะ
ห้องครัวไปเลย
ห้องครัวก็ได้โลโลหน่อย
ห้องครัวห้องไหนวะ
ห้องไหนก็เล่นได้ห้องไหนเล่นได้
ห้องนี้
ข้างตัวข้างบน ใช่ไหม
ห้องครัวดมไม่กลัวอะไรดมกลัวแม่งบุกจากทางข้างบน
รู้ลูกซองมันเป็นไง ไม่ต้องฟิว
เนี่ยสอง อันนี้ไอ้ลูกซองไอ้ลูกซองไม่ดีเลยจริงๆลูกซองอันเนี้ยไม่ดี
ฟิวแฟน อืม
เออถ้าเงี้ยดีกว่าใส่คูณสี่ดิมึงใส่คูณสี่เลย
ตัวแยกเงายัง ตัวปลาหมึกที่ไหนก็หาไม่เจอ
กูใส่ไม่เป็น
อ๋อตัวอับไปแล้ว
เอาแต่งอ่ะ
ได้
Secure the bombs.
ไม่ใช่ใส่ไม่เป็นแล้ว
อ้าวรูไม่มีให้รูเล่นว่ะ
Op 4 has located a bomb. Be ready for assault.
มาแล้ว มาแล้ว
เกิดมาได้เจอ ที่ทำใจ
Wall reinforced.
อย่างสาว
10 seconds to insertion. 5 seconds and counting. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action.
ใครว่างเจาะแคทตรงนี้ดิ
มา
ได้
เข้าทางไหน
Throwing F
แฮทไหนครับพี่ครับ ตรงไหน ตรงนี้เหรอ ทางนี้เหรอ่ะ
ทางที่ mark อะ
อุ้ยทางนี้ทางนี้
Wall is done.
กูโดนอะไรไม่รู้
F0 mine going out.
เอ้า แล้วแม่งเห็นด้วยไงพี่ก๊อต ลงรถลงรถ
Throwing a dread mine.
เฮ้ยโดน ไม่ขึ้นบันไดนะขึ้นบันไดนะ บันไดขวามึง
ตรงนี้ตรงนี้เข้าแล้วตรงนี้เข้าแล้วติ๊กสอง ข้างบน
ขวาขวามึงเลย อยู่ขวามาห้องนี้ไม่ใช่เลยนี่ไม่ใช่เลยเออขวาไอ้โดมขวานั่นแหละ
ว่าเฮียไอ้ข้างบน
ไม่ใช่มึงกูหมายถึงไอ้โดม
ข้างบนมี สี่ตัวเอง
สองตัวพี่ก็ข้างบน
มันฟรีห้องบอกไปก่อน
อ่ะ
ไอ้โดมมันยิงตัวอะไรไป
โนแมน
โนแมส
อืม
ก็น่าจะเดือดฟิวอยู่ข้างบน
วีไออ่ะ
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งมันโดนแก๊สไปก่อนรัวๆเลย เสียงแอด
One op 4 remaining.
ต่อที่โดมที่โดมไปตัวหนึ่งที่โดมไปตัว หนึ่ง
Friendly, last operator standing.
แอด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  แอดเลือดเต็ม ซ้ายพี่ก๊อต
สวย
Op 4 eliminated. Mission successful.
แม่งมันอยู่ในห้องสองคนไม่งั้นนะได้คู่แล้ว
หมุน 300ก็เป็นแปด
ถ้ามันเข้ามาทีละคนอ่ะ เฮ้ยทำไมกูคิวแปดกูอยู่ที่ช่องวะ
มึงสู้แอซิดไม่ได้ แอซิดหนึ่งตัวเนี่ย
ตัวนึงอยู่ที่โล
ถ้าเขาสี่คิว
ห้องนอนใหญ่ไป
จากนั้นผมแอดฟิตต้องสามตัวผมไม่เห็นได้เลยเลย
ไม่ต้องไป spot ให้ได้ด้วยไง spot จุด
กูพูดเล่นนะ
ต้องไป spot จุดให้ได้
ไม่ซีเรียส
ผมก็พูดจริงนะ
แต่กูยิงทิ้งเลยจริงแต่กูยิงทิ้งก่อนเลยหนึ่งคน กูมองดูแล้ว
เนาะ
ไม่งั้นกูไม่ได้ที่หนึ่งแน่ ห่างกันห้าแต้มมาเยอะ
เฮ้ย
มึงไม่ได้หมายถึงไอ้สอนใช่ไหม
ไอ้เฮียถ้ายิงกูแล้วกูจะทำอะไรกิน
เฮ้ย
ผมไม่ได้ทำอะไรเลย
Secure the area.
ผมไม่มีโอกาส
Keep the bombs protected.
อย่าอย่ากูปืนลั่นนะจ๊ะ
ผมก็หมดโอกาสเลยทีเดียว
เกิดมาได้เจอ
Op 4 located a bomb. Protect it.
กูยิงโดนอะไรวะ
มีกับดักเหรอแปะๆบอกว่าต่างที่ไหน ไอ้กับดักหมี อ่ะ
10 seconds left. 5 seconds and counting. Op 4 has located a bomb.
ก็เหลือกับดักหมี นะแปะตรงนี้นะ
ตรงไหน
มาห้ามาห้า
Bulletproof camera deployed.
เดี๋ยวทางนี้ทางนี้ทางนอกนี่ จะลองไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วมันมา
ผมไปออกไม่ได้ดิ
มันมาแล้วก็
Wall secured.
ใครมีลูกซองมาเจาะตรงนี้สิ
มี
สัตว์
จอนี้เหรอ มีป่ะ
เฮ้ยโดนยิงแล้ว
เฮียฟิว มันอยู่ตรงนี้
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ลงมาวะ
ละตัวโต๊ะละตัวนะ
ไปตัวใช่ไหม
อ่ะ
ก็ กูโดนจะไหน
เกิดมาได้เจอหมากหนึ่ง
มันฟิวตรงไหน
โอ้มึงไม่ตายวะไอ้เหี้ยแล้ว
ทางยาวทางยาวทางเดิน
นั่นเลยโต๊ะ นั่นเลยเลือดหนึ่ง
One op 4
ระเบิดตัวนี้ระเบิดตัวนี้
รอฟิวรอฟิวนั่นแหละฟิวตรงข้างหน้าโต๊ะนั่นแหละสาย ฟิวข้างหน้าโต๊ะสาย
อุ้ย มึงนี่
ไอ้เหี้ย
มึงนี่
เกมพลิก
มึงทำไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
กูไม่รู้
เกมพวกเกมพลิก
มึงดูตรงไอ้ที่ยิงไอ้ซ่อนไว้ไอ้ยิงไอ้โต้ไปดิ
เนี่ยเหรอ
เออมึงยืนไว้ ไม่ต้องเล็งไม่ต้องเล็งดูไว้
ไอ้เหี้ย
นิ่ง
ประตูก็อี
มึงนิ่งๆเลยมึงนิ่งๆเลยก่อน
Barricaded.
ถ้ามึงไม่มีไอ้โต้มึงตายไปแล้ว
เดี๋ยวฟังให้เดี๋ยวกูฟังให้ ขวา หยุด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 อยู่กับที่อยู่เมื่อกี้อยู่ที่เมื่อกี้ นิ่งๆเลย นิ่งๆเดี๋ยวฟังให้
One friendly operator remaining.
ทางไหนทางไหน
นั่นแหละทางยาวแหละยิงมัน
ทางยาวแหละ
ทางยาวใช่ไหม
ตรงบันไดตรงบันได
นี้เลย
อ่ะแล้วทำไมกระจกมันหายอ่ะ
Left.
มึงไม่ได้อยู่ตรงกระจก
ไม่อยู่
มึงอยู่ข้างมึงอยู่ข้างกระจก
Friendly's victorious.
แดงทั้งตี้เลยไอ้เหี้ย
มึงจงใจมากไอ้เหี้ยมึงจงใจ
จงใจ
มากเลย
ตกใจก็เหี้ยแล้วกูเห็นหัวแวบๆกูนึกว่า
มึงจงใจ